สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ น้ำแม่ราว ไม่มีรอเรือดิ น้ำแม่ราวนะคะ แถวบ้านนะคะ ก็วันนี้เราจะมาซ่อนอีเนียวกันนะคะ อีเนียวที่แบบว่า เมนูนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้แบบว่า ไม่กี่อย่างหรอก ได้แบบห่อหมกบ้าง ได้แบบทอดใส่ไข่เจียวอย่างเงี้ยอร่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง อู้ดูดิ ตัวใหญ่มาก โอ้ my gosh
ถ้าไปทางนั้นมัน
ดู
น้ำเย็น
โอ้ เยอะมากเลยค่ะ เปิดแพนมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะน้องปอย ตัวเล็กตัว นิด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  ตัวเล็กๆเกินก็ไม่ต้องเอาก็ได้ ถ้ามันเก็บไม่ได้ ปะโถ
นี่
อุ้ยอุ้ย
ดูดิ
ปลา
ดูนี่มันไต่ในมือเนี่ย
ดูปลาเล็กๆเห็นไหม
อันนี้ยังตัวเล็กนะ มันจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
รอดไปหมดแล้วค่ะ นี่จากไม่หนูก็ หนูรับผิดชอบอ่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นวิถีชาวบ้านเนาะที่เขาก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างนี้ยังมีอยู่นะคะ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะ
ไม่มีแล้ว
ก็ ยังใช้ชีวิตอะไรกันอย่างแบบประมาณนี้อยู่อย่างเงี้ย ชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ย ไหนทักทายกับกล้องหน่อยค่ะคุณเยาค่ะ
ไม่ทักทายค่ะไม่มีอารมณ์ค่ะ
เยาวรัตน์ ไอ้
อุ้ย
บ่ได้นะเป็นเซเลบริตี้มาทำอีบ่ได้
ตอนนี้อารมณ์หน้ายังไม่สวยค่ะ
นี่ดูค่ะเขาคนนี้เขาแบบว่าตั้งใจซ่อนมาก
แม่หนูมาเอง
โอ้โหหลายตัวเดียวอือ
ไม่เห็นรถเลยหนูไปเดินมา
หนูไปเดินแบบมาเหรอ
แม่ไม่เดินเหนื่อยเฉยเดินมาหาแม่เฉย
อ๋อ
เดินมาหาแม่กับพี่ปอยแหละ
โอ้
นี่นะเห็นไหมตัวนึง
โอ้
มันนิ่งไง มันนิ่งก็เลยไม่เห็น เป็นไงวะ
ไหนดู อุ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย กินกันจุกจับจุกจับ
อร่อยนะเนี่ย ลองจะทำเดี๋ยวทอดไข่ใส่อีเนี่ย นี่อวด ก็จะได้กิน โอ้โห หลายตัวนะเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้เนาะ ขอบข้างเนี่ยดูออก นี่ละ นี่ อยู่นี่
แต่ถ้าอย่าไปนะมันลึกเด้อ
อยากได้ตัวใหญ่ๆละ
หาวันคำได้ตัวเดียว
ไม่ได้ไปแล้วแม่ขอได้เป็นข้อง
บ้า
เนี่ยมันจะชอบอยู่แบบว่าตรงทรายตรงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นข้อง โอ้โหจ้า
โอ้ ได้เยอะ
มันก็จะอยู่แบบว่า
เดี๋ยวแม่ล้างก่อนแป๊บ
มันก็ไปทางในถุงเลย
ใจเย็นจ้าใจเย็นดูนี่จ้าดูนี่จ้าเงื้อเงื้อเงื้อเอาอยู่ไหนวะไม่เห็นสักตัว
เราไปดูในถุงแล้วว่ามันเป็นแบบรูปแบบไหน
ปลาก็มีนะจ๊ะปลาเห็นปลาไหม
โอ้
เห็นปลาไหมแต่ไม่เอา
อ๋อ
เอาค่ะเอาเหรอเอาปลาด้วยเหรอ
ก็
เมื่อกี้จ้า
นี่นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ เออเนี่ยถ้ากินนะเขาไปทอดใส่ไข่เจียวอร่อยมากมันจะกรอบ โอ้
ถ้าไข่ตกน้ำสักคนนี่จะแบบ
จะฮากะ
คิดช้ามาก อันนี้คือมันได้เจ๊งใจสแตนอินนะจ๊ะ ตัวเดียวเหรอ
เฮ้ยหมาตัวนี้เหมือน
โอ้ my god
แครอทเลย
โอ้ my god
แครอทน่าจะบินเลย
ดู เนี่ยตัวใหญ่มากเขาเรียกว่าอีเนลแต่ว่าภาษาอีสานเป็นห้องว่าอย่างก็
เอาปูไม่เอาไม่
ภาษาอีสานเป็นห้องว่าอย่างก็ล่ะ
เดี๋ยว
บักเป็นอย่างห้อง
ปันนิว
ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาจะใส่แปะซับกันทำกันว่าภาษาอีสานมันอ้วอย่างเนาะ
ตีดักหัวด้วย โอ้
มันคือเสิร์ฟในเนื้อของคือดู หมด
อุ้ยมีปูน้อยด้วยดูดิ
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่ดิเห็นนะ
ไม่น่าเชื่อค่ะว่าขอบข้างมันจะเยอะขนาดนี้
เห็นมันเบ่งกล้ามออกมาไหม
เดี๋ยว ล้างเดี๋ยวไฟไม่เห็น
อ่ะนะ <laughs>
อ่ะล้างเอา มันแสดงว่ามันอยู่แถวๆนี้ว่า
นี่นะ
ปู
ดูหน่อย
ไม่คลิปนี้จะไม่มีอะไรนะคะ มีนอกจากการซ่อนอีเนลเนาะ แล้วก็ให้ถ่ายได้ได้ถ่ายได้ ได้ได้อยู่ทักทายกล้องกันเร็ว
บ่
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไอจ้า
อายุ
4 ขวบ
ดูมองกล้องดิ
4 ขวบ
เรียนโรงเรียน
ดูเรื่องเยอะแค่นี้ในอา
ขอบคุณค่ะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวาน
พี่หนูอยากดูในนี้
ลึกเกินมันก็ไม่มี
โอ้โห
โอ้ my god
ได้หลายตัวเลย
เนี่ยมันโอ้มันออกนอน
เนี่ยมันโอ้ my god ได้ไหมอ๋อ
แล้วปูล่ะ
ต้องสลับหน้าที่กันบ่
ปูไม่ได้ ปูอยู่ไหน
น้องขยะก็ล่ะ
ใช่ไหม
น้องไฟอยากหาไหม
ไม่
คืออ่ะ ก็ไม่ชอบหาก็
คุณบูแล้ว
กลัวเป็นโดนเสีย
ไปอะไรล่ะ
มาสี่มั้งปะเลยกะ
แน่เลย นี่บัตตี้กับหูข้างๆแบบนี้
โห มีเหมือนกันเลย
ข้างซ้ายนี่ข้างของข้างๆนี่
เวลาเดินไปมันจะมีอะไรก็ไม่รู้
ได้มีข้างซอกมีข้างซอกใหญ่ๆข้างซ้าย
โอ้ย เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะ
เฮ้ยแถวหน้ามันใสๆมันไม่ค่อยมีเนาะ
ถ้าไปดู
ว่าไอ้อย่างก็จำชื่อมาได้อ่ะชื่ออย่างพูด
แมงละงำไหมจ๊ะ
แมงอย่างก็
แมงละงำจ้ะ
อ๋อแมงละงำ
ไม่ใช่ระยำนะจ๊ะละงำ
แล้วมันจุดกำเนิดมาจากอย่างอ่ะ
แมงปอจ้ะ
ไปได้ไหม
กระบี้กระบี้
อ๋อมันจุดกำเนิดมาจากแมงปอนะคะท่านผู้ชม
กระบี้ค่ะมันคือกระบี้
ก่อนที่มันจะเป็นแมงปออ่ะ
บี้ธุรกิจไหมคะ
เนี่ย แล้วมันก็จะไปแบบค่อยๆแบบกลายพันธุ์ใช่ไหม
บี้ธุรกิจค่ะ
ดี
ไหนนะ
ข้างๆเนี่ยข้างขวาข้างซ้ายเนี่ย
ดีไหม น้ำปักตีน
ทางนี้
มันเดินดุมๆฮะ
เดี๋ยวน้ำปักตีน
เออจะอยู่ตรงข้างๆเนี่ย โอ้ย
มันเป็นไง
ได้เลยค่ะมึง
นี่เชื่อว่าเฮ้ยน้องพอเลยกินเลย
เดี๋ยวลองไปเอาตั้งหลุมมันสักแตน
เนี่ยตอนละออนเขามาเล่นน้ำกันเนาะ นู้นตอนเนี้ยตอนนั้นอะตรงนี้ลึกมาก ลึกขนาดเลยตรงเนี้ย
เออกระโดด
เนี่ยจำได้ก็ตีอีโบไอจำได้ปีโบแล้วก็ปีอย่างพวกผมพ้นแล้วเป็นไหลลงมากันนะแล้วลงมาช่วยอะ
กระโดดเนี่ย
ตลกตลก แต่ลึกเหมือนกันอ่ะ ประเดี๋ยวนี้มันบอกค่อยลึกละเป็นอีเหี้ย หอมน้อยๆกันนะโอ้ปลากันมาแบบเล่นน้ำเล่นอย่างกันม่วนขนาดเสาร์ติดเนี่ยนะ หมอมีเฮ้ย นี่เป็นธรรมชาติจริงๆเลยเนี่ยเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติสุดๆจริงๆมาอี้เขาต้องแต่งตัวให้มิดชิดนะคะมากกว่านี้เนาะเพราะว่า ยุงมันเยอะแล้วก็ ซัดเซิร์ชอย่างเงี้ย
เออแถวๆนี้น่าจะมี นี่ไงนี่ไงนี่แถวนี้นะ
ไหนโอ้นี่เห็นปะ เห็นก็ โอ้โอ้
โอ้
โอ้
หลอดจ้ะหลอด ลอดเสือนี่
ว้าวนี่ตัวใหญ่มาก
เนี่ยมันจะอยู่น่าจะอยู่แถวๆเนี่ยแถวๆน้ำตื้นเนี่ย
ตามมาค่ะ
เออแถวๆนี้นักเบ้น ซ่อนเลย
ไหนนะ อันนี้ นี่ อู้
หูดอย่างเดียว นี่ได้มั้
อันนี้ขี้เปอะ
เออได้นะเนี่ยมัน
ขี้เปอะขี้โคลน
อยู่แถวๆนี่นะเนี่ย เนี่ยดูน้อง3 ตัว 4 ตัวดู เออแถวถ้าซ่อนแถวนี้ตำเจ้าไถได้เต็มห้องค่ะ มันอยู่เอี้ย เนี่ยแถวหูดไปเนี่ย
อ่ะน้อง
แมงมัน
<laughs> น่ากลัวอะไรอ่ะ น่ากลัวอะไรอ่ะ
เสือ
นี่น้องนีน่านะคะเป็นน้องสาวค่ะ อันนี้น้องปอยนะคะเพื่อนน้องนีน่าค่ะ อันนี้บาซี่ค่ะ
บางที่
นี่คุณเยาวาค่ะ
นี่โหดูขนาดต้นๆเนี่ยเยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้เยอะมากไง
เออเยอะอ่ะ
ดูดิเห็นไหมตัวนั้นนะ
น้องปอยน้องปอยน้องปอย น้องปอยมาลูกดูมันไต่
เมื่อก่อนนะมันจะเป็นตรงนี้มันทำ เป็นแบบธรรมชาติเด็กๆก็ชอบมาเล่นน้ำกันตอนเด็กๆนะแล้วขี้กากก็จะขึ้นหน้ากันเพราะว่ามันเป็นน้ำแบบว่าสกปรกเนาะเป็นน้ำแบบ น้ำที่แบบน้ำเหมียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำแม่ลาวอย่างเงี้ย ขี้กากมันชอบขึ้นหน้าขี้กากใครขึ้นหน้าเขาบอกว่าโอ้ไปเล่นน้ำแม่ลาวมาอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วเพราะว่า น้ำมันแห้งลงมากเมื่อก่อนน้ำมันจะลึกแบบถึงอกถึงคอถึงอย่างนี้เลย ตอนนี้มันบ่มีละนี่บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีจริงๆเนี่ยได้วันหยุดก็ได้มาอยู่กับครอบครัวจะยาเจ้าเพราะว่า แค่นี้ก็มีความสุขละไม่ต้องไปอย่างหวือหวามากมายหรอกเนาะ นี่ เฮน่าทำอะไรอ่ะ ไหนนะ
หนึ่งตัว
อันนี้ไข่เกยเล่นห้องอันนี้ไข่เกยเล่นของเจ้า
ตัวอย่าง
กินมันฮุบนะ
เอ๊ะน้องก็จะหุบไป
รีบไปเหรอ
นี่ แล้วสักแป๊บหนึ่งมันก็จะโผล่มาเอง นี่ฮะเนาะ หุบไปเลยเจ้า สีมามันเนาะ บรรยากาศดีมาก โอเค เดี๋ยวจะได้ขอปิดคลิปกันนะเจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะ ก็ไปแล้วเจ้า เพราะว่า เดี๋ยวขอไปซ่อนก่อน เห็นมีเวลาเกินชั่วโมง ตอนนี้5 โมงปลายละ โอเค ก็ตามนั่น เดี๋ยวเรามาฮื้อพอเมนูเขาจะย่ำอย่างเนาะทอดไข่เจียวเนาะมันจะอร่อย มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบ มันจะแบบ อุ้ย มันแล้วแต่คนนะ ถ้าคนบะกินก็คือบะกินเนาะ แต่ถ้าคนอยากลองทรายนะคือแบบ เด็ดเลย ปองตรง ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ